สวัสดีครับผม หลังจากห่างหายกันไปหลายวันนะครับ สี่ห้า วันเลยครับไม่ได้ไลฟ์ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สี่สิบ กว่าแล้วจำไม่ได้ว่า สี่สิบ เท่าไหร่นะครับ ไปหาของมาครับ ของหายากมากครับผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันพอสมควรครับ มีของใหม่มาหลายชิ้นนะครับ มีของเก่าอยู่ไม่กี่ชิ้นนะฮะ เดี๋ยววันนี้ของเก่าเอามาเลเลยครับ อย่างเช่นองค์พระพิฆเนศนะฮะ เป็นขนาดบูชาหน้าตักประมาณ สาม นิ้วนะครับ เนื้อสำริดนะครับ เก่ามาก เดี๋ยววันนี้ผมเอามาเลถูกๆให้เลย นะครับ แต่ชิ้นใหม่มาใหม่หลายชิ้นอยู่ครับ มีของเก่าอยู่ไม่กี่ชิ้นนะครับ มีทีเด็ดนะครับ วันนี้มีพระทองคำด้วยครับ รับประกันเนื้อทองคำแท้นะครับ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ วันนี้ยินดีมาแบ่งปันนะฮะ มีหลายองค์นะครับ พระมาใหม่เยอะนะครับ มีองค์ไหนองค์เก่าก็เดี๋ยวเอามาเลกันถูกๆไปเลยฮะ นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อนะครับ ช่องบารมีพุทธคุณนะครับ บารมีพุทธคุณนะครับ ผมเนี่ย แอดไลน์กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับ ช่องทางติดต่อนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก สอง สาม หก ห้า สอง สี่ หก เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผม ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องบารมีพุทธคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ อ่า ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ องค์แรกนะครับ ผมเอาทีเด็ดก่อนเลยแล้วกันนะฮะ นี่ฮะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ เดี๋ยวโฟกัส จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เอาตรงๆกันเลยนะครับ ผมไม่รู้รุ่น ไม่ทราบรุ่น ไม่ทราบรุ่นว่าเขาสร้างรุ่นไหน เพราะผมได้ในบ้านเข้ามา แต่เป็นเนื้อทองคำครับ ก่อนซื้อมาผมเช็คแล้วฮะ เช็คที่ร้านทองนะครับ เป็น เป็นทองคำเปอร์เซ็นต์ดีด้วยครับ รับประกันเนื้อทองคำแท้นะครับ น้ำหนัก สิบ สิบจุดหกห้า กรัมนะครับ สิบจุดหกห้า กรัมนะครับ นะฮะ ถ้าทองใหม่ ทองใหม่ ถ้าคิดเป็น เป็นราคาก็น่าจะประมาณ สามหมื่น บวกลบ นะครับ เฉพาะนะค่าทองนะครับ ไม่รวมพระนะครับ ไม่รวมพระนะครับ เฉพาะค่าทองนะครับ เนี่ยฮะ อันเนี้ย สิบจุดหกห้า กรัม ถ้าเป็นทองใหม่ก็ ตกกรัมละประมาณรวมค่ากระเน็ตค่าอะไรด้วยก็ ค่างานด้วยก็ประมาณกรัมละ สามพัน บวกลบ กรัมละ สามพัน บวกลบนะครับ ถ้าคิดเป็นทองใหม่ นะครับ อันนี้ผมเอาพร้อมพระเนี่ย อ่า อ่า ไม่ใช่พร้อมพระดิ เป็นองค์พระไม่รู้รุ่นไม่รู้พิธีนะครับ เป็นจอบหลวงพ่อเงินจอบใหญ่ ผมเปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทแล้วกันครับ นะครับ เฉพาะราคาทองก็ตก สามหมื่น แล้วครับผม พุทธคุณหลวงพ่อ เก้าพัน เปิดเผื่อไว้นะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับน้ำหนักทองคำ สิบจุดหกห้า กรัมรับประกันทองคำแท้นะครับ นะฮะ รับประกันทองคำแท้นะครับเช็คได้นะฮะหรืออยู่ใกล้บ้านผมนัดรับได้นะครับเช็คร้านทองได้เลยนะฮะ นะครับ ตรงนี้เนื้อทองคำแท้เนาะทองคำเปอร์เซ็นต์ดีด้วยนะครับผมเช็คร้านทองแล้วนะครับนะฮะ พี่ๆท่านใดสนใจ add add ไลน์เข้ามายินดีแบ่งปันนะครับนะฮะเนื้อทองคำ เนี่ยครับ เป็นทองคำเก่าด้วยนะฮะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนื้อทองคำครับผม สนใจ add ไลน์เข้ามาเข้ามาคุยกัน ไหวเท่าไหร่มาคุยกันนะครับ อันนี้ขายราคาที่ไม่รู้รุ่นนะครับผม อ่ะต่อไปเป็นพระบูชาอ่ะเป็นเป็นพระพิฆเนศขนาดบูชาแล้วกันนะฮะ เนี่ยฮะเป็นเนื้อสำริด อี พี ที่แล้วผมเคยลงไปแล้วนะฮะ ประมาณหน้าตักประมาณสามนิ้วนะครับตอนนั้นผมเปิดไว้ สองพัน กว่าบาทวันนี้เอามาเลนะครับอย่างที่บอก ศิลปะเก่ามากนะครับแท้เก่าไม่รู้ที่ พระพิฆเนศนะครับเนื้อสำริดนะฮะ เก่ามากๆครับ เก่าจริงครับผมเนี่ย อี พี ที่แล้วผมเปิดไว้ สองพัน กว่าบาท อี พี นี้นะหนักบึกเลยผมเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วกันครับพร้อมส่งให้ฟรีด้วยฮะ ค่าส่งก็น่าจะเป็นร้อยแล้วฮะ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วกันครับเนี่ย สวย ศิลปะเก่าคมชัดนะครับเนี่ย พิมพ์ทรงสวยมากนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วกันครับพระพิฆเนศนะครับขนาดบูชาหน้าตักประมาณสามนิ้วนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญตะกั่วเก่า ไม่ทราบที่นะครับเป็นเหรียญตะกั่วเก่าไม่ทราบที่นะฮะ เนี่ยฮะสองสี่กว่าแน่นอนครับเป็นพระพุทธนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับเอาเก้าร้อยบาทเก้าร้อยบาทพร้อมส่ง เก้าร้อยบาทพร้อมส่งอ่ะฮะถูกๆไปเลยฮะ ต่อไปเป็นพระปิดตาครับพระปิดตาเนื้อเมฆพัดเมฆสิทธิ์นะครับเนี่ย เนื้อเมฆพัดเมฆสิทธิ์นะครับ เนี่ยครับ เอาเจ็ดร้อยบาทแล้วกันครับพระปิดตาเนื้อเมฆพัดเมฆสิทธิ์ นะครับ ต่อไป เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรวัดหลวงนะครับพิมพ์มือแปลนะครับนิยม พิมพ์มือแปลนิยมนะครับ หลวงพ่อเพชรวัดหลวงจังหวัดพิจิตรนะครับเนี่ยเหรียญจอบรุ่นแรกสองสี่ แปดห้านะครับเนี่ยฮะหลวงตาพิษวัดขมังเสกนะครับเนี่ยฮะและเกจิอีกหลายรูปนะครับรับประกันพระแท้นะครับเนี่ยครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับตอนเศรษฐกิจดีๆเนี่ยสี่ห้าหมื่นนะครับเนี่ย สวยๆแบบนี้หลวงพ่อเพชรวัดหลวง พิมพ์มือแปรนะครับนิยมนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับรับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับเก๊ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน นะครับผม นะฮะสนใจเข้ามานะครับแอดไลน์เข้ามา ต่อรองคุยราคากันได้นะครับ ต่อไปเป็นพระกุ เนื้อชินไม่ทราบที่นะครับพระกุเนื้อชินไม่ทราบที่นะครับ เนี่ยฮะ ผมเอาเก้าร้อยบาทแล้วกันครับองค์ใหญ่นะครับเนี่ยฮะ ดู เกือบเกือบฝ่ามือผมนะ เก้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับเนื้อชินนะครับเก้าร้อยบาทพร้อมส่ง ต่อไปเป็นปางยืนหลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับปีหนึ่งหกนะครับ หลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างนี่ก็ ศิษย์หลวงพ่อพิษนะครับหลวงพ่อพิษศิษย์หลวงพ่อเงินนะครับเนี่ยฮะหลวงพ่อเตียงเป็นศิษย์หลวงพ่อพิษอีกทีนะฮะท่านเก่งนะครับ เศรษฐกิจดีๆนี่สองพันกว่านะครับเนี่ยเนื้ออัลปาก้าเป็นปางใหญ่นะครับไม่ใช่ปางเล็กปางใหญ่นะครับเนี่ย เนี่ยผมเอาแค่เก้าร้อยห้าสิบบาทพอครับเก้าร้อยห้าสิบบาทสวยเดิมนะครับราคาแบ่งปัน เก้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับ ต่อไปเป็นพระนางพญา เป็นพระนางพญาเก่านะครับเนี่ย นี่ด้านในบ้านมาเลยฮะ เม็ดแร่เพียบเลยครับ พระนางพญาเก่าข้างหลังเป็นลายมือกดพิมพ์ชัดเจนนะครับ ตามสารระบบเลยฮะเก่าจริงๆครับไม่ค่อยได้พบเจอนะครับเนื้อหาแบบนี้ ไม่ค่อยพบเจอนะครับเนี่ยฮะพี่ๆดูนะฮะ แท้แน่นอนครับผมแต่จะเป็นยุคไหนอะไรยังไงผมก็ดูไม่ขาดนะครับ เนี่ยครับ เม็ดแร่เพียบเลยนะฮะ สนใจนะครับสนใจ add ไลน์เข้ามานะครับเนี่ย ผมเปิดไว้ที่ สามพัน แล้วกันครับองค์นี้ สามพัน บาทนะครับ สนใจ add ไลน์เข้ามาคุยกันครับนะฮะ ต่อไปเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์ เล็กเนื้อนวะนะครับเหรียญบาทน้ำมนต์เนื้อนวะนะครับรุ่นพระพิจิตรอันนี้ก็เป็นพระดีพระดังอีกรุ่นหนึ่งที่ดังไปทั่วประเทศติดลมบนแล้วนะครับ คือรุ่นพระพิจิตรปีสี่สอง สี่สามนะฮะพระเกจิร้อยกว่ารูปมาปลุกเสกที่พิจิตรนะฮะ หนึ่งในนั้นคือหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานมาปลุกเสกนะครับ สุดยอดนะฮะสุดยอดเกจิ แห่งสยามในยุคนั้นเลยครับเนี่ยฮะปลุกเสกกันห้าพิธี วัดถลวงสามพิธีและ วัดบางคลานสองพิธีนะครับมวลสารนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยฮะต้องไปรื้อประวัติดูนะครับ เนี่ยฮะรุ่นเดียวกันหมดนะครับเนี่ยฮะผมจะหยิบมารวมให้ดูนะครับ เนี่ยฮะ แต่มีหลายอย่างแตกต่างกันคนละพิมพ์นะฮะ อันนี้กิ่งเนื้อเงินกิ่งเนื้อเงินนะครับ ช่วงเศรษฐกิจดีๆนี่สามหมื่นกว่านะครับองค์นี้ผมเปิดไว้หมื่นสองพันบาท กิ่งเนื้อเงินก้นนวะนะครับ รุ่นพระพิจิตรนะฮะพระกิ่งใหญ่นะครับสร้างแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ บาทน้ำมนต์ผมเปิดไว้ สองพันแปดร้อย บาทนะครับบาทน้ำมนต์เนื้อนวะนะครับนะฮะสวยเดิมผิวไฟแดงๆเนี่ยฮะรุ่นเดียวกันหมดนะครับรุ่นเดียวรุ่นพระพิจิตรนะครับเนี่ยเหรียญรูปไข่กระไรทอง เนี่ยฮะผมเปิดไว้ที่ สามพัน บาทนะครับสวยเดิมนะครับเมื่อก่อนห้าพันนะครับเนี่ย สวยเดิมนะครับ สามพัน บาทนะฮะพร้อมส่ง แล้วก็อีกองค์หนึ่งครับเป็นบาทน้ำมนต์ใหญ่เนื้อทองแดง เนี่ยครับสวยเดิม คากล่องเนี่ยรับประกันพระแท้นะครับ สวยเดิมนะครับเหรียญบาทน้ำมนต์ใหญ่เนี่ยฮะ เดิมๆคากล่องไม่ผ่านการใช้นะครับ รับประกันพระแท้ให้เลยนะครับ เหรียญบาทน้ำมนต์ใหญ่นะครับเหรียญนี้ สองพันสองร้อย บาทนะครับ สองพันสองร้อย บาทพร้อมกล่องเดิมๆนะครับรุ่นพระพิจิตรสุดยอดพระเกจิแห่งสยาม ต่อไป เป็นกรอบเงินสั่งทำนะครับหนาๆเลยครับเนี่ยฮะทรงขุนแผนนะครับทรงขุนแผนกรอบเงินไม่ฉีกไม่ขาดนะครับเนี่ยฮะ ทำใหม่ผมว่าต้องมีเป็นพันแน่นอนนะครับหนาบึกเลยฮะ ขุนแผนทรงขุนแผนนะครับใส่พระขุนแผนนะครับเนี่ยฮะทำใหม่ต้องมีเป็นพันแน่นอนครับ ทั้งค่างานทั้งค่าเงิน เนี่ยครับ ผมเอาหกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับกรอบเงินแท้นะครับรับประกันเงินแท้นะครับยกซุ้มล่างยกซุ้มบนหกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จเก่าไม่ทราบที่นะครับ แตกหักมาเดิมๆเหลือแค่คงสภาพนี้ไว้นะฮะ เหลือแค่สภาพนี้ไว้นะครับเนี่ย แท้เก่าไม่รู้ที่นะฮะแต่เก่าจริงครับพิมพ์บางขุนพรหมนะครับ พิมพ์บางขุนพรหมผมเอาแปดร้อยบาทนะครับเนี่ย แปดร้อยบาทพร้อมส่งพี่ๆท่านใดสนใจสอบถามกันเข้ามาได้ครับแปดร้อยบาทพร้อมส่ง ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินหล่อโบราณนะครับ ไม่ทราบรุ่นนะครับหลวงพ่อเงินหล่อโบราณไม่ทราบรุ่นนะครับเอาเก้าร้อยบาทครับเก้าร้อยบาทพร้อมส่งครับพี่ เก้าร้อยบาทพร้อมส่งครับหลวงพ่อเงินพิมพ์หล่อโบราณ อันไหนรู้ที่ก็บอกรู้ที่นะครับอันไหนไม่รู้ผมก็บอกไม่รู้นะครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินช้างคู่นะครับ หลวงพ่อเงินช้างคู่นะครับเนี่ยวัดไทยน้ำพิธีดีนะครับ หลวงพ่อเงินช้างคู่เลี่ยมพร้อมใช้ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งครับ ต่อไปเป็นพระกุ เก่าเดิมๆนะครับวัดชนะสงครามนะครับ วัดชนะสงครามนะครับเนี่ยเดิมๆเนี่ยฮะหายากมากๆครับเนี่ยแท้ดูง่ายครับ วัดชนะสงครามนะครับเนี่ยพระกุรุ่นแรก เดิมๆครับผม เอาไม่แพงนะครับเอา สองพันสองร้อย บาทนะครับวัดชนะสงครามเดิมๆดูง่ายมากครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมส่งครับ นี่ก็ของดีเหมือนกันครับแต่ว่าสภาพนี้อ่ะ เอากันไม่แพงแล้วกันนะฮะ ที่ซีนไว้อย่างนี้เพราะว่ากลัวจะหลุดแตกหักเพิ่มไปอีกนะครับ พระกุเนื้อชินเงินนะครับดูง่ายมากเลยโคนสมอสวยๆสมบูรณ์สมบูรณ์สองสามหมื่นนะครับ สองสามหมื่นนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะเอาไว้ใช้พุทธคุณนะครับเนี่ย สวดทรงยังมีอยู่นะครับแต่ก็ตามสภาพอย่างที่เห็นนะครับ ผมเอาแค่ หนึ่งพันสามร้อย บาทแล้วกันครับเนี่ยฮะสวยๆ สองสามหมื่นนะครับพระกุ แต่แท้ดูง่ายนะครับเนี่ยฮะ พระกุโคนสมอนะครับสองสามหมื่นนะครับแท้ๆอ่าไม่ใช่แท้ๆ ถ้าสมบูรณ์นะครับสองสามหมื่นนะครับอันนี้แท้ครับรับประกัน แต่ว่าสภาพไม่สมบูรณ์นะครับเนี่ยฮะดูง่ายมากครับพระแท้นี่ดู สู้กล้องดีจังครับ เนี่ยครับผมให้ดู กันทั่วๆองค์เลยซูมเลยฮะ เอาแค่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับเนี่ยเอาไปใช้พุทธคุณนะครับ ที่ซีลไว้งี้ก็กลัวจะแตกหักนะครับ ซีลกันทรงไว้เฉยๆฮะ หนึ่งพันสามร้อย บาทพร้อมส่งให้ฟรีครับผม พระกุเนื้อชิ้นเงินโคนสมอ ต่อไปเป็นพระสมเด็จเก่าไม่ทราบที่นะครับ เก่าแท้ไม่ทราบที่นะครับเนี่ยฮะเป็นพิมพ์วัดเกต แท้ดูง่ายเลยครับ ไม่ทราบที่นะครับ เนี่ยเอา สองพัน บาทครับ วัดเกตเนี่ยองค์เนี้ยครับ สองพัน บาทนะฮะ ดูง่ายๆครับพระแท้นี่ดูไม่ยากเลย ต่อไปเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อเงินหลวงตาพิษนะครับ สวยๆเป็นหมื่นนะฮะรุ่นนี้ผมคล้องอยู่นะครับเนี่ย สวยๆเป็นหมื่นนะครับหลวงพ่อเงินนะครับอีกฝั่งหลวงพ่อพิษนะครับสองสี่แปดห้าหลวงตาพิษเสกนะครับเนี่ยฮะ กระจกกระดาษกาวอ่ากระดาษหนังไก่เดิมๆนะครับ สวยๆเป็นหมื่นนะครับสภาพนี้ผมแบ่งปันถูกๆนะครับเคยเอามาออก อี พี หนึ่งแล้ว สองพัน อ่ะฮะดูว่าแพงไปอ่ะผมเอาเก้าร้อยบาทพอครับพุทธคุณหลวงพ่อ เนี่ยครับเอาเก้าร้อยบาทพอครับภาพถ่ายอัดกระจก ปีสองสี่แปดห้าหลวงตะพิษวัดขมังเสก และสร้างนะครับข้างในมีจานนะครับเนี่ยเอาเก้าร้อยบาทนะฮะสวยๆเป็นหมื่นนะครับเอาเก้าร้อยบาทพร้อมส่ง ต่อไปเป็นสิงห์นะครับไม่ทราบหลวงพ่ออะไรนะครับ เป็นสิงห์ไม่ทราบหลวงพ่ออะไรเอาเจ็ดร้อยครับ นะฮะสิงห์ เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งครับผม ต่อไปเป็นพระพิมพ์ขี้ตาหล่อโบราณเก่าๆหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยฮะเก่าๆสวยงามมากๆครับเนื้อเนื้ออ่าเนื้อ หล่อโบราณนะฮะ เอาเก้าร้อยบาทครับเนี่ยเก้าร้อยบาทพร้อมส่งพี่ๆท่านใดสนใจแคปหน้าจอกันมานะครับราคา ลดให้ได้นะครับต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับ เหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงพร้อมเลี่ยมเงินสั่งทำหนาๆเลยครับ เงินก็จะเกือบพันเลยครับเนี่ยยกซุ้มล่างยกซุ้มบนหนามากครับ เหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับกระไหลทอง ผมเอา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับอ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทไม่รู้รุ่นนะครับเอา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งครับ ต่อไปเป็นพระเนื้อดินนะฮะพร้อมตลับเงินหนาๆพระเนื้อดินพร้อมตลับเงินหนาๆนะครับพระแท้พระเก่านะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นนางพญาหรือท่ามะปางหรืออะไรสักอย่างนะ แกะมาก็กลัวจะหลุด ข้างในก็มีกรอบเงินเก่าเขาอยู่นะครับเนี่ยถ้ามองเห็นเลยครับเนี่ย อันนอกนี่ก็เป็นตลับเงินหนาๆนะครับใบน่าจะตกพันกว่า นะครับ ผมเอาพร้อมตลับนะครับพร้อมพระโดยเก่าๆเนี่ยอ่ะเอา สองพันสองร้อย ครับ สองพันสอง ครับไหวเท่าไหร่มาคุยกันลดได้ครับ นะครับ หมดหรือยังเอ่ยเหลือ ตรงนี้ครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินเนื้ออัลปาก้านะครับใส่กล่องเดิมๆมานะครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินเนื้ออัลปาก้านะครับ มีคราบอะไรด้วยครับเนี่ยเดิมๆเลย นะครับ นะครับ เอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินเนื้ออัลปาก้านะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งมีโค้ดด้วยครับกิ่งลั่นเลยฮะ กิ่งลั่นเลยครับใส่กล่องมาแบบนี้ฮะเดิมๆเลย สองพันห้าร้อย บาทนะครับเนี่ยฮะ โอเคนะครับครบแล้วครับ อี พี นี้ นะครับฝากกดติดตาม ช่องบารมีพุทธคุณด้วยนะครับช่องทางการติดต่อนะครับที่เบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวเลยนะครับศูนย์ เก้า หก สอง สาม หก ห้า สอง สี่ หก แอดไลน์ก็เบอร์นี้นะครับผมขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม ฝากกดติดตามขอบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่เคยอุดหนุนนะครับนะครับเข้ามาชม มาปรึกษาหารือนะครับมาสอบถามกันได้นะครับ ชอบองค์ไหน add ไลน์เข้ามาแคปแคปหน้าจอเข้ามาแล้วก็ add ไลน์เข้ามานะครับผมสอบถามกันได้ราคาหน้าไลฟ์ลดได้ทุกองค์นะครับ อี พี นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ